ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกๆท่านกันด้วยพบกับผม skylaxy caster tv วันนี้ผมจะมาเล่นในเกม skywar นะครับ EP ที่ 5 นั่นเอง มีใครเข้ามาไหมตรงนั้น Yes ไม่ใครอ้าวเขา 9 18 ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วย 70 sub แล้ว ให้ไปถึง 100 sub เฮ้ย ผู้หญิงเข้ามาเว้ย ฝากกด subscribe ผมจะไปถึง 100 sub ด้วยนะครับ 100 sub ผมจะแจก intro แจก skin แล้วก็แจก แล้วก็เล่นพวก Minecraft มินิเกมครับ แค่นั้นแหละ ที่ผมเน้นไว้อะนะ เอนแฮนกัน เอาแซ่ เด็กงงชิงงชิงงชิเฮโดเนอะนงชินงชิโยชิ ทำไมเกาะมันเป็นแค่นี้วะ ของมีแค่เนี้ย โอ้โห เจริญพร เจริญพรเอ้ย ของมีแค่นี้มันจะไปพออะไรวะ ต่อทางไป โอเค ของก็ไม่เห็นดีอะไรเลย เจริญพร แม่งของไม่ดีอะไรเลย อ้าว ชนะเฉย What the fuck แลกแลกแลก ชนะเฉย <gasps> คืออะไร ชนะแล้ว นะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ชนะเฉยเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วฝากกด subscribe ผมจะไปถึง 100 ด้วยนะครับ นั้นสำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้เนาะคะ คงมีแค่นี้เนาะ บาย